Sun Academy, T S A, presents Maldives in Thailand Project Phase one.
หัวข้อพิเศษตอนที่ สอง ข้อ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง แนวทางการคัดเลือกและการขอความร่วมมือจากผู้ลงทุนผู้เช่าสถานที่ผู้เช่าแพลน้ำการดูแลสัตว์เลี้ยงและการรักษาความสะอาด ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เพื่อการอยู่อาศัยร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันบนความงดงามและความหรูหราทั้งเพื่อการเข้าถึงการดูแลด้านสุขอนามัยรักษาสิ่งแวดล้อมความเป็นระเบียบและความปลอดภัยที่จะมีกฎและระเบียบอย่างเข้มงวดรัดกุมและจะเป็นความผาสุกของทุกคนในโครงการ เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม ห้า ดังนั้น Vicharn Group และ The Sun Academy ที เอ ใคร่ขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาคัดเลือกผู้ลงทุนผู้เช่าพื้นที่และการกำหนดระเบียบเพื่อการอยู่อาศัยร่วมกัน หนึ่ง Vicharn Group จะพิจารณาและคัดเลือกผู้ลงทุนและผู้เช่าพื้นที่ หนึ่ง ผู้ลงทุน เพื่อลงทุนตามชนิดหรือประเภทธุรกิจที่สอดคล้องตามโปรเจกต์ เอ หนึ่ง ถึง เอ หก และขอรบกวนให้ส่งโปรไฟล์ ชื่อ Facebook และชื่อเว็บไซต์ของธุรกิจและของผู้ลงทุนระบุลักษณะธุรกิจส่งแผนผังห้องหรือส่งแผนผังอาคารแบบแปลนของสิ่งปลูกสร้างส่งภาพ Perspective ขององค์สิ่งปลูกสร้างและ Landscape หรือแบบย่อของภาพแจ้งจำนวนที่ดินหรือเนื้อที่ขั้นต่ำที่ต้องอการจากการที่ผู้ลงทุนที่แจ้งความประสงค์และส่งสิ่งเหล่านี้มาทางอีเมลในเบื้องต้นก่อนหากข้อมูลครบก็จะส่งไปเพื่อการพิจารณาในข้อ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสอง ข้อเสนอสำหรับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เพื่อการลงทุนโปรเจกต์ เอ หนึ่ง ถึง เอ หก ตามข้อ ห้าจุดสี่ เสนอให้สิ่งปลูกสร้างที่ส่งมาควรมีจุดโฟกัสที่ความสวยงามความหรูหราความปลอดภัยและความโอโถงและหากการลงทุนเกี่ยวข้องกับสุขภาพขอให้ระบุหรือส่งไฟล์เอกสารส่งแนบมาด้วย หนึ่ง สาม จากผู้ลงทุนที่ต้องการเช่าพื้นที่เครื่องกีฬาทางน้ำขอรบกวนให้ส่งโปรไฟล์ชื่อ Facebook และชื่อเว็บไซต์ของธุรกิจและของผู้ลงทุนระบุลักษณะธุรกิจส่งแผนผังห้องส่งแผนผังอาคารหรือผังของเครื่องเล่นแบบแปลนของสิ่งปลูกสร้างภาพ Perspective ของสิ่งปลูกสร้างและ Landscape หรือแบบย่อของภาพระบุจำนวนที่ดินหรือเนื้อที่ขั้นต่ำที่ต้องการเอกสารรับรองความปลอดภัยของเครื่องเล่นระบุการรักษาความปลอดภัยและบำรุงรักษาเครื่องมือและระบุการดูแลและมาตรการให้ความปลอดภัยแก่ผู้มาใช้บริการและจำนวนเวลาที่ต้องการเช่าจากกา และที่ผู้ลงทุนที่แจ้งความประสงค์และส่งสิ่งเหล่านี้มาทางอีเมลในเบื้องต้นก่อนหากข้อมูลครบก็จะส่งไปเพื่อการพิจารณาในข้อ หนึ่งจุดสี่ อันหนึ่งผู้ลงทุนต้องให้ผู้มาใช้บริการเครื่องเครื่องเล่นต้องสวมเสื้อชูชีพไลฟ์แจ็คเก็ตตลอดการเล่น หนึ่งจุดสี่ เพื่อเสนอให้ผู้บริหารระดับสูงและที่ปรึกษาของ Vicharn Group เพื่อพิจารณาเห็นชอบการลงทุนตามประเภทธุรกิจตาม เอ หนึ่ง ถึง เอ หก รวมถึงการคัดเลือกผู้ลงทุนตามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง และตามข้อ สาม หนึ่งอันหนึ่งผู้ ลงทุนที่ ทำธุรกิจและที่มีชื่อเสียงในธุรกิจด้านนี้อยู่แล้วจะได้รับการพิจารณาเพื่อการคัดเลือกเป็นพิเศษ สอง ด้วยการอยู่ร่วมกันและ Vicharn Group เป็นตัวแทนของผู้พักอาศัยทุกคน Vicharn ขอเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่ทุกอาคารหรือเครื่องกีฬาทางน้ำทุกชิ้นในทุกสามเดือนเพื่อให้คำแนะนำในด้านสุขอนามัยความปลอดภัยและเพื่อออกใบรับรองความสมบูรณะของทุกสิ่งภายในและภายนอกอาคารหรือข้อเสนอแนะแก่ผู้ลงทุนที่ได้รับอนุมัติเข้าร่วมโครงการแล้วหรือแก่ผู้ลงทุนตามสัญญาเช่าพื้นที่หรือร้านค้าที่มาเช่าแพจากผู้ลงทุนทุกห้องทุกอาคารในตลอดเวลาที่ยังคงถือรับการบริการส่วนกลางจาก Vicharn Group สาม ผู้ลงทุนเช่าพื้นที่เครื่องกีฬาทางน้ำต้องมีข้อกำหนดการรักษาความปลอดภัยแก่ผู้เล่นและไม่มีแอลกอฮอล์และการมีมาตรการกำจัดน้ำเสียที่เหมาะสมที่ต้องทำเป็นหนังสือไว้กับ Vicharn Group สี่ ธุรกิจหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางน้ำสาธารณะจะไม่มีแอลกอฮอล์ยกเว้นโปรเจกต์ เอ หนึ่ง และ เอ สี่ ส่วนธุรกิจหรือกิจกรรมบนบกที่มีแอลกอฮอล์ต้องแจ้งให้ Vicharn Group อนุมัติเห็นชอบในทุกครั้งที่จะเปิดบริการใหม่ ห้า การกำหนด ชนิด และการขึ้นทะเบียนของสัตว์เลี้ยงในการเลี้ยงกับ Vicharn Group เพื่อป้องกันอันตรายและรักษาสิ่งแวดล้อมที่ผู้ลงทุนและผู้เช่าต้องทำเป็นหนังสือและลงทะเบียนไว้กับ Vicharn Group หก Vicharn Group จะสร้างพื้นที่หรือสวนเดินเล่นหรือสวนที่ขับถ่ายของสัตว์เลี้ยงที่ขึ้นทะเบียนไว้สัตว์เล่นน้ำของสัตว์โดยต้องมีเจ้าของสัตว์เลี้ยงปรากฏตัวอยู่ด้วยเสมอสัตว์เลี้ยงที่ไม่ขึ้นทะเบียนและไม่มีเจ้าของจะไม่สามารถอยู่ในโครงการได้เลย เจ็ด การทิ้งขยะมูลและมูลสัตว์ลงทางน้ำสาธารณะเป็นข้อห้ามและอาจถูกปรับหรือยกเลิกการเช่าทั้งนี้ Vicharn Group ได้มอบหมายให้ผู้จัดการโครงการและผู้ช่วยทำการตรวจตราและติดตามการกระทำที่ละเมิดและจากเจ้าหน้าที่หรือยามรักษาความปลอดภัยและจากกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมมีรางวัลตามหลักฐานให้ผู้แจ้งการละเมิด